สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับขาดหาอะไรกับเกมนี้ นะครับ พอดีผมเห็นมันอัปเดตใหม่ก็เลยเข้ามาเล่นนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรรู้ไหม ผมจะมาสร้างบ้านสไตล์ผมเอง ใช่ครับ เพื่อผมมันมันอยากให้ผม ว่าสร้างบ้านให้ดูหน่อยว่าสไตล์สร้างบ้านพวกเรา เป็นไง ก็จะสร้างแบบการคิดเองนะ ไปดูกันเลยแมว หนึ่งเราก็จะวางบล็อกแบบนี้นะ วางบล็อกวางบล็อกบล็อกบล็อก มันมันตรงกันบล็อกนี้ ผมก็จะวางบล็อกเป็นอันดับแรก บล็อกบล็อกบล็อก แมวเลีย วางบล็อกเป็นอันดับแรก นี่ฮะวางแบบนี้ แล้วผมก็จะทำการวับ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 แล้วตัดไปตอนที่ทำโครงเสร็จเลยนะ พอทำเสร็จแบบนี้ ผมก็จะทำการวาง ทำการ ทำการทำแบบนี้ แล้วก็ อะไรแมว วับ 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 ก็ตึ๊บตึ๊บออกมาแบบนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บออกมา แต่เราจะวางแบบนี้ก่อนนะครับ วางสลัด โอ้ย สลัดเสร็จปุ๊บ ผมก็จะทำการ นี่ นี่ ปึ๊บอ่า ผมเป็นคนสร้างภาพไม่เก่งนะครับ แต่ก็พอทำได้อยู่ เนี่ยพอยืดออกมาแบบนี้เราก็ทำการ ซึบ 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 ซึบซึบ ซึบ ซึบ การนี้ทำออกมาแบบนี้ อีกข้างนึงก็ทำอย่างเหมือนกัน ชึบ ชึบ วาง ชึบ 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 พอทำแบบนี้เสร็จเราก็มาตรงนี้ ปั๊บ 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 วางให้มันเป็นแบบนี้อ่ะ เออ มันจะได้โมเดลแบบเนี้ย โมเดลแบบนี้อ่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเดียวเหมือนกันฮะ โอเค ปึ๊บ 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 อ่า มันก็ได้แบบนี้ ก็ได้แบบนี้แล้ว เราก็เสร็จ แล้วก็ทำในบ้าน ในบ้าน เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เหมือนมันอะไรแปลกๆ ก็คือไม่มีอะไรแปลก พอวางเสร็จ ผมจะเอากระจกแบบนี้นะกัน ก็วางซะ โอ้ย เอาเว้ย ก็วางประตู ประตูไหนก็ได้ นะครับ จะได้ประมาณนี้ ก็ตัดไปตอนที่แต่งเสร็จแล้วละกัน ผมจะแต่งนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะบ้านแบบนี้ นะครับ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ฮะก็เสร็จแล้วนี่คือสไตล์ที่ผมทำได้ ที่ผมชอบทำนะครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย